thank <laughs> you I'm the know.

การอยู่บนโยนักไม่ไหวไหมไหวไหมเขา้นไม่ไหวแน่นอนครับขพเสียงปรบมือกับเจ็ดคนที่เหลือด้วย